เราเป็นคนในพระศาสนาเดียวกัน แล้วก็เป็นมนุษย์นะ
ก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับคุณผู้ชม
เดินตรงไปเลยลูกแล้วเลี้ยวซ้ายเลย นะเมตตานั่นแหละตามตัวหนังสือไปได้เลย
คุณผู้ชมท่านใดที่เคยมาที่วัดหลวงพ่อสมหวังแล้ว
เดินตรงเข้าไปด้านในเลยลูก
คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะครับ
นั่นแหละตรงเข้าไปเลยมีประตูบานใหญ่อยู่สองบาน
เดี๋ยวผมจะ ไหว้หลวงพ่อแล้วก็นำแผ่นทองที่ได้มาปิด องค์หลวงพ่อก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปเช็คราคาวัตถุมงคล
โชคดี
วันนี้อากาศค่อนข้างจะร้อนนะ คนหรือว่าชาวบ้านที่มาทำบุญก็มากันเรื่อยๆนะครับ วัดกลางบางพระหรือว่าวัดหลวงพ่อสมหวังนะครับ ก็อยู่ที่ตำบลบางพระอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมนะ ประชาชนหรือว่าคนที่มาทำบุญก็มากันเรื่อยๆนะครับ ไม่ถือว่าไม่หนาแน่นมากนะวันนี้ ขอพรกันตรงนี้ครับ ตรง มือขวาหรือว่าพระหัตถ์ขวาของหลวงพ่อสมหวังนะครับ ปิดทองกันตรงด้านนี้ครับ ขอพรกันตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ เราจะลงไปด้านล่าง
ตอนแหละ
มาตรงจุดนี้ครับมาเป็น
ถ้าอยากได้ร่มก็มีร่มนะ
ตรงนี้จะเป็นจุดรับพรนะครับ
นะคุณน้องเอาให้คุณพ่อคุณแม่ได้สำหรับร่ม
อยู่ด้านล่างครับ
เอาลงนะเมตตากันมาแล้วก็ขอให้สมหวังดังปรารถนา
ขอได้ทุกเรื่องนะครับ
หากค้าขายดีมีกำไรโชคดีมีชัยนะครับสาธุให้ด้วยความเคารพ
คุณผู้ชมที่เคยมาแล้วก็อย่าลืมเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ว่ามีประสบการณ์อย่างไรกับ การมาขอพรที่นี่นะครับ
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ประดิษฐาน
ตรงนี้ครับตู้วัตถุมงคลนะครับ
อยู่ยังสถานลานบุญวัดกลางบางพระจงขจัดปัดเป่า
ตู้วัตถุมงคล ของหลวงพ่อสมหวัง วัดกลางบางพระนะฮะ
เอาสิ่งที่ไม่ดีเนี่ยให้พ้นจากข้าพเจ้า
จังหวัดนครปฐม
เหลือไว้แต่สิ่งที่เป็นมงคลสมบูรณ์พูนผล ให้ชีวิตของข้าพเจ้าเริ่มต้นด้วยความดี
ก็จะมีเหรียญท้าวเวสสุวรรณนะครับ
ด้วยบุญบารมีที่สร้าง
แล้วก็มี ที่ห้อยหน้ารถห้อยประตูราคาหนึ่งร้อยบาทเป็นรูปท่านท้าวเวสสุวรรณ
แล้วก็จุดไฟ
หนึ่งร้อยบาทครับ
วางลงปุ๊บกราบแม่พระคงคา
เหรียญท้าวเวสสุวรรณ สองร้อยนะครับ
ช่วยดูแลรักษาดวงชะตาของข้าพเจ้าให้มีแต่ความร่มเย็นเป็นสุข
ตรงนี้หนึ่งร้อยบาทครับ ท้าวเวสสุวรรณ อีกหนึ่งรุ่นนะครับ ตรงนี้ก็หนึ่งร้อยบาทครับท้าวเวสสุวรรณใส่ในหลอด พลาสติกนะครับ อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณห้อยหน้ารถอีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ราคาหนึ่งร้อยสี่สิบเก้าบาทนะฮะ
ท่านจะเดินทางมาใหม่ๆนะครับ อาจจะแลกแบงค์ใหญ่เป็นแบงค์ย่อยแบงค์ย่อยเป็นแบงค์ยี่สิบก็เดินตรงเข้ามาได้เลย
กำไรก็หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าครับ
จะ ถวายสังฆทาน
ด้านล่างนะครับ มีใส่กับสุ่มครับสามร้อยบาท
ข้ามฝั่งไปแล้วอยู่ซ้ายมือนะครับ
ห้อย
คำว่าสังฆทานนี่คือการอุทิศ
หน้าบ้านห้อยหน้าร้านค้าครับ
บอกชื่อนามสกุลของเราลงไป
อันนี้เป็น
ว่าวันนี้มาถวายสังฆทานเพื่ออุทิศให้
ตาแหลวนะครับ ตาแหลวกันภัยหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
คุณบิดามารดาปู่ย่าตายาย
น่าจะเอาไว้ห้อยประตูหน้าบ้านนะครับ
บรรพชนทั้งหลายของเรา
อันนี้เป็นแผ่นทองเหลืองนะครับ
เมื่อท่านรับรู้รับทราบท่านก็จะได้มารับบุญ
ท้าวเวสสุวรรณหกสิบบาทครับ แล้วก็มีผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ
จากการที่เราราดน้ำสิโนทก
หกสิบบาท
ลงภาชนะ แล้วนำไปรด
ด้านล่างเป็นราคา
ยังต้นไม้ที่มีแม่พระธรณี
สามร้อยห้าสิบนะครับ พร้อมกรอบครับ
ฝากแม่พระคงคาไป
ผ้ายันท้าวเวสสุวรรณ
เอาเดินทางมาแล้วเรียนเชิญได้เลยนะครับ
วัดกลางบางพระ จังหวัดนครปฐมนะฮะ ตรงนี้เป็นย่ามนะครับ
เทียนทองทำบุญตามศรัทธาลากลับไปด้วยนะครับ
ย่าม สมหวังครับ อันนี้ เป็นสร้อยข้อมือลูกปัดนะฮะ
ทำบุญที่หยิบมาเลย
เส้นละหกสิบบาท
ได้เลยไม้สีเขียวไม่แน่ใจ
ในถาดนี้เส้นละหนึ่งร้อยครับ
สีชมพูก็ได้สีเขียว เหมือนกันนั่งเขียนชื่อนามสกุลกันก่อน ผลไม้สมหวังถวายแล้วลากลับไปด้วยนะลูก
ถาดนี้น่าจะเป็นเหมือนน้ำเต้านะครับ
ตัวอย่างอยู่ด้านหน้าเลยนะลูกนะ
หนึ่งร้อยบาทครับ
ขออนุญาต แนะนำ
แหวนครับสี่สิบบาท
โอ้ยครอบครัวใหญ่เลยมีทั้งลูกหญิงลูกชายสาธุ
อันนี้เป็นตะกรุดครับ หนึ่งร้อยบาทดอกละหนึ่งร้อยบาทครับตะกรุด พระเศรษฐีนวโกฏรุ่นเหลือกินเหลือใช้มีไว้ไม่จนครับของวัดกลางบางพระสองร้อยบาทครับ พระเศรษฐีนวโกฏหล่อร้อยองค์ครับ อันนี้ก็จะเป็นถัง เจิมยันไว้แล้วนะครับ ราคาสามร้อยหกร้อยห้าร้อยครับ
เมื่อยนะมานั่งพักด้านนี้ได้นะ
แล้วก็มีเสื้อขอให้สมหวังสองร้อยห้าสิบบาท
เก้าอี้ว่างๆอยู่ด้านนี้เลยเพราะตรงโน้นมันเริ่มจะร้อนแล้ว
แล้วก็มีราคาสามร้อย
ถ้าจะแลกเงินแลกปัจจัยก็เชิญได้เลยนะครับ
ตัวนี้สี่ร้อยครับ
ไม่ว่าท่านจะเดินทางมาจากแห่งหนใด
เป็น
เหนือใต้อีสานตอนนะครับมาได้เลย
ของวัดกลางบางพระนะฮะ ตรงนี้เป็นมีดหมอราคาเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ต่างชาติต่างภาษาก็มาได้ เราเป็นคนในพระศาสนาเดียวกัน แล้วก็เป็นมนุษย์เช่นกัน
เล่มละเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับ
มีความสัมพันธ์กัน ทางพระศาสนา ทางโลกทางธรรม
เบี้ยแก้นะครับ
เราก็จะได้มาร่วมกันสร้างบารมี
เบี้ยแก้ตรงนี้ สามร้อยนะครับพร้อมเลี่ยมพลาสติก
ให้เป็นกรรมดีให้เป็นบุญนะครับ
ถาดนี้ก็มีเบี้ยแก้นะครับ แต่ว่าราคาหลัก จะอยู่สองร้อยนะครับอยู่ที่สองร้อย ราคาอยู่ที่สองร้อยครับถาดนี้ อันนี้เป็นตะกรุดลูกอมโลกธาตุครับ สองร้อยบาท
หาจุดรับพร คุณหนูคุณน้องขอพรแล้วอย่าลืมรับกลับไปด้วยนะ
ตะกรุด ลูกอมโลกธาตุนะฮะของวัดกลางบางพระ
พรอันประเสริฐขอให้เกิดแก่ท่านทั้งหลาย
อันนี้เป็นตะกรุดมงคลสมหวังครับ ดอกละสามร้อยบาทพร้อมกล่อง
ขอให้สมหวังดังปรารถนาตามศรัทธาที่ท่านได้มาร่วม เอาไว้ที่วัดกลางบางพระนะครับ น้ำดื่มด้านโน้นมีนะครับน้ำดื่ม แล้วก็
แหวนครับสองร้อยบาท
น้ำดื่มแล้วก็ยังมีห้องน้ำสะอาดสะอ้านมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลให้
แหวนวงละสองร้อยนะครับ แล้วก็มีสติกเกอร์ยัน ราคาหนึ่งร้อยครับ แผ่นละหนึ่งร้อยบาท ตรงนี้แผ่นละห้าสิบบาท กำไลข้อมือครับ สองร้อย อันนี้ สติกเกอร์ราคายี่สิบกับห้าสิบบาทครับขอให้สมหวังนะครับคุณผู้ชม ด้านล่างของตู้นะครับ
ได้ร่ม ร่มก็มีนะคุณหนู
ก็จะเป็นราคาสองร้อยห้าสิบบาทแบบนี้ครับเป็น
มากับคุณแม่อยากได้ร่มไปกลางตอนเดินขึ้นก็มีนะครับ
หลวงพ่อสมหวังอยู่ใน กรอบรูปแบบนี้นะ
เออมีนะ เอาขึ้นไปนะครับหนาเสร็จแล้วกลับลงมาก็เสียบไว้ที่เดิมได้
แล้วก็มี ตั้งบูชานะครับแปดร้อยบาทหลวงพ่อสมหวังประทับอยู่บนรถ
แลกเงินตรงนี้เลยเชิญตรงนี้ได้เลยแลกที่คุณแม่ได้เลยนะ สำหรับแลกเงินแลกปัจจัย
แม่นางกวักครับห้าร้อยบาท
พี่ผู้ชายรองเท้าไปถอดข้างบนเลยพี่
พยันแม่นางกวักสามร้อยห้าสิบครับ
รองเท้าถอดข้างบนเลยผมแนะนำเลยนะครับไม่งั้นจะร้อนเท้ามากเลย นะครับขึ้นไปบูชาด้านบนขอพรด้านบนนะครับ ข้างบน ตรงนี้รับพรพี่
อันนี้เป็นพระราหูนะครับ
นะครับลงน้ำเมตตาตรงไปแล้วเลี้ยวซ้ายนะครับ
สามร้อยห้าสิบบาท
รองเท้าใส่ขึ้นไปข้างบนเลยนะพี่นะ ร้อนเท้ามากเลยบรรยากาศนี้บอกตรงๆเลยเริ่มร้อนแล้ว
ในตู้นี้ครับ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเหมือนจะเป็น
นะครับบอกแนะนำให้ได้รับทราบกัน
แผ่นทองเหลืองนะครับ
ผลไม้สมหวังที่ถวายแล้วรับกลับไปด้วยนะครับ
เป็นรูปหลวงพ่อสมหวัง แบบนี้นะครับ ใส่กรอบไว้แล้วหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ล็อกเก็ตครับราคาหนึ่งร้อยกับสองร้อยครับ
ขออนุโมทนาบุญ กับคุณไกรสอนแสงวง
ชิ้นเล็กหนึ่งร้อยชิ้นใหญ่สองร้อย
นางสาวสุดาผู้รารักษ์แก้วคูณ มาร่วมบุญสร้างกุศลซื้อที่ดิน
แล้วก็เป็นหล่อลอยองค์หลวงพ่อสมหวัง ราคาองค์ละสามร้อยนะครับ
ซึ่งราคาหนึ่งร้อยบาท ขอกราบอนุโมทนาสาธุ
พร้อมเลี่ยมพลาสติกกันน้ำ
พุทธังกรรมสิทธิธัมมังกรรมสิทธิสังฆังกรรมสิทธิ
อันนี้เป็นรุ่นย้อนยุค หลวงพ่อสมหวังครับ
หลวงพ่อสมหวังประทานพร
สร้างมาปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด
ขอให้อยู่ร่มเย็นเป็นสุขนะครับเรื่องความทุกข์ไม่มี
เหรียญละห้าร้อยบาท
สาธุครับ
อันนี้เป็นทรงเสมาหลวงพ่อสมหวังครับสามร้อยครับ
โชคดีมีความสุข นะครับบุญรักษาเทวดาคุ้มครองป้องกัน ขอให้ท่านไม่เจ็บไม่จน บุญกุศลที่สร้างวันนี้ จงเป็นบารมีนำพานะครับให้พบ
ด้านล่างครับเป็น ขนาดบูชาครับ
แต่ความสุขนะครับกันทุกคนทุกท่าน ก็อนุโมทนาสาธุ
ห้าร้อยบาท
สาธุแล้วก็สาธุนะครับ น้ำดื่มเย็นๆอยู่ด้านนู้นเลยนะครับคุณหนูคุณน้องจ๋าน้ำดื่มเย็นๆนะครับ
ตรงนี้ราคาสอง อ่าหนึ่งพันสองร้อยบาทครับ
โชคดีลูกเออ วันนี้มาแลกเงินให้คุณแม่ เขาบอกอยู่ร้านใหญ่ๆแล้วมาอยู่ร้านเล็กๆบ้างเขาบอกมันจะสดชื่น
กรอบรูปหลวงพ่อสมหวังนะครับ สี่ร้อย
อาเชิญเลยจ้าพี่
สามร้อยห้าสิบ
หยิบผลไม้ไปได้เลยจ้า ถวายแล้วล้างกลับไปด้วยนะเออโชคดีลูก
สองร้อยห้าสิบนะครับ สองร้อยบาท ก็เลือกเช่าบูชาได้ตามความชอบเลยนะครับ
ถวายแล้วอย่าลืมล้างกลับไปด้วยนะครับ
ตรงนี้เป็นหมอนนะครับกับตุ๊กตาช้างราคาน่าจะราคาเดียวกันครับหนึ่งร้อยบาท
ไม่ต้องเอาไว้ให้พระ รองเท้าเนี่ยใส่ขึ้นไปให้สุดเลย ไม่ต้องถอดไปข้างล่างเพราะมันร้อนเท้านะครับ
เป็นหมอน หลวงพ่อสมหวังนะครับเอาไว้หนุน
เดินมาถึงใหม่ๆเรามีเงินมาหนึ่งร้อยบาท
ก็มีจุดให้ทำบุญหลายๆจุดเลยนะครับที่วัดหลวงพ่อสมหวังหรือวัดกลางบางพระที่จังหวัดนครปฐม
เราก็ทำไปสักสี่สิบบาทเนี่ยไม่เป็นไร ไม่ทุกข์ยังมีหกสิบบาทเอาไว้
แต่ตอนนี้เป็น
ค่าน้ำบ้างค่าอะไรบ้างนะครับเออ
พระติดเพลอยู่นะครับ
เชิญได้เลยจ้า อยากได้อะไรหยิบไปเลยพี่จ๋า
ตรงนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณนะครับ
กล้วยก็ยี่สิบบาทโอ้ยกำลังเหลืองเป็นกระดังงาเลยนะครับผมเห็นแล้วสดชื่นมากเลย
ส่วนทางด้านนี้นะครับ
มีเวลาก็
ด้านในอาคารหลังนี้จะมีการลงนะเมตตาทุกวันนะครับ
ใกล้เที่ยงแล้วนะครับเหลืออีกประมาณสัก
กราบสรีระสังขารหลวงพ่อพุธแล้วก็เช่าบูชาวัตถุมงคล
สามสิบกว่านาทีก็จะเที่ยง
ในอาคารหลังนี้ด้วยนะฮะ
เขาบอกเอาละ
ก็หลวงพ่อพุธก็จะ สรีระสังขารของหลวงพ่อพุธก็จะอยู่ตรงด้านนี้นะครับ พอเดินตรงไปก็จะเป็นลงนะเมตตาลงนะกระเป๋านะครับ นี่ครับวัตถุมงคลด้านในอาคารหลังนี้ก็จะคล้ายๆกับที่อยู่ด้านนอกนะครับ คล้ายๆกันนะครับ อาจจะมีแตกต่างบ้างบางรุ่นนะฮะ ส่วนใหญ่นะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเหมือนกันกับด้านนอกครับ ประมาณนะครับ อืม วัตถุมงคลสวยๆที่วัดกลางบางพระนะฮะ คุณผู้ชมสามารถหยุดภาพดูรายละเอียดได้นะครับ
หลวงพ่อเจิมหน้าผากตรงนี้เปล่าคะ
ฉันเพล
เออ ไม่เป็นไรฉันเพล
หลวงพ่อพุธ สุนทโรนะครับ อดีตท่านเจ้าอาวาสวัดกลางบางพระ ก็ตอนนี้พระที่ หลวงพ่อที่ทำการลงน้ำเมตตาท่านติดเพลนติดเพลนนะครับ
ให้พ่อแม่อยู่ข้างในจะได้ไม่ออกข้างนอก เกิดอุบัติเหตุได้มากกว่า เราสถานีไฟ
ก็เป็นบรรยากาศ ของในวันนี้นะครับ แดดค่อนข้างจะร้อนเลย
นี่คือ
คนก็มากันเรื่อยๆนะครับ
ความกตัญญูกตเวทิตาคุณ
ถือว่าไม่ได้หนาแน่นมากนะในวันนี้
บารมีที่ได้พาคุณพ่อ พาคุณแม่มาทำบุญเนี่ยเขาออกมาเห็นแล้วก็ปลื้ม มีความสุข แล้วเขาก็จะอนุโมทนา
เอาละครับ ก็คงจะได้เวลาจบคลิปกันอีกแล้วนะครับ
ปล่อยความ
เอาไว้คอยติดตามรับชมว่า ช่องของเราจะไปเช็คราคาวัตถุมงคลหรือว่าไปชมวัตถุมงคล ที่ไหนกันอีกนะครับ สำหรับในคลิปนี้บ๊ายบายครับคุณผู้ชม